วัสดีพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแทนน้อย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็พากันมาลุยป่า จูบป่า มีพ่อน้องแทน เอาหลีก เอาไข่
ย่อขึ้นดูเลย แม่ติกุ้งปลามันเข้าดูหินเบิด
กุ้งหั้นนะ เอาให้มันเบิดเด้อ ให้กุ้งนั่นเด้อ เด้อ
เบิดนะ อุ้ย
โอ้ย
ปลาข้อมันก็จนตกมัน
มันขึ้นมาจังเอา
เอาให้มันเบิดโลดกุ้งนะ พี่น้องพี่นะพี่ ปาดกุ้งหั้นนะ พี่น้องเอ้ย
เด่นน่ะปลาเค็งนะลิก ปลาเค็งหรือปลาข่อน่ะ แดดๆ อยู่น่ะ เด่นน่ะ
เค็งหลาย
เออ นี่หันแล้ว เทิงขึ้นมา เทิงขึ้นมา
เออ พี่เอาลิกสองสามโต เอาลิก เอาลิก พี่ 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 อยู่พี่ อยู่ผู้ อยู่พี่ตัวหนึ่ง
มันกำลังขึ้นโคแล้วจ้ะ
แดดแดดเนาะ มันแดด มันฮ้อน
แต่น้ำเบิดแห้งขึ้นครับ
หันเด้ นั่นเด้ ในตะพังนะ นั่นบ่อนนี่ นี่ก็บ่อนตีนนี่ หันเด้นะ เออ นั่นแหละ ปลาเค็งบ่ นี่ นี่ นี่กับแน่นี่นะ เห็นแต่อันงี้ เออ เด้อยู่พี่ตัวหนึ่ง ในน้องนั่นแหละ ในทางหน้าเจ้านั่นแหละ มันกำลังขึ้น เออ เฮ้ย ป่า เฮ้ย ทางหลังเจ้านะเฮ้ย
มันง่วงก่อนมันเข้าไป
นี่ นี่ แพท นี่น้อง นี่ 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 ป๊าด แพท
ปะ ฮะ เอาในวางตีนเจ้านั่น ตีน วางตีนเจ้านั่น ทางหน้าพี่
เห็นบ่นะ มันอยู่ในพังนะ
มันแดดนั่นนี่ มันบ่เฮิงดอก เดี๋ยวมันก็ขึ้น
พี่นะ คุณแพท คุณเอาทางคุณก่อน
แห้งปานนี้นกอะไรก็ไม่เหลือแล้ว
เห็นบ่พี่น้องป่า
สบายดีพี่น้อง
กุ้งกับกุ้งแหน่ปลาอยู่ใส่
กุ้งทั้งกุ้งทั้งปลาซิว
โอ้ยวิทย์เอาหอดขี้ต้ม
เดี๋ยวก็ลงล่างหัว
เห็นอยู่รอกหลังหัวไอ้กะนอน โอ้ย
ย่างลงมาแล้วนะว่าไปสิยะในตกเนาะ
เกือบได้แม่ขี้ต้ม
เอาน้ำมาน้ำมากินฮะ ไปกินน้ำนะ
เย้ย
ดึงขึ้นมาเบิ่งด้วย
เอ้ยเปื่อนหมดเลย เปื่อนหมดเลย
นั่นเด้เฮ้ยมันกำลังไหลลงมานะเฮ้ย
ล้างก่อน สิไปเอามาให้กินอยู่ดอกน้ำกะ ล้างมือก่อน เพื่อมันเพราะว่านอนขี้ต้มเมื่อกี้
นั่นนะเฮ้ยนั่นนะมึงเนี่ยมีแต่กุ้งนะ
เออ ไปเอากระปูมาใส่
ซ้ำไปเด้ผู้อยู่อันนั้น
เอาไปเท แล้วเอากระปูมาศีรษะเอาแต่ละน้อง
พอน้องแทนกำลังศีรษะ
เนี่ยนะมันก่อนกันเลยค่ะ
เต่า
แมงตักเต่าผมบ่ใส่ของ
ของก็อยู่ในหัวเข่าหาใคร โคตรโพ สิกินอยู่น้ำนะ
ห้องบนกับได้มันจะเต่า
ซาน้องซาน้องน้ำลายไปใส่น้องน้ำหน่อยไปแล้วซาลบขึ้นบ่
กดซักเป็นไป ใส่จับทั้งตรงนี้
เฮ้ยปลาเค็งนะเฮ้ยนะทางหลังเจ้านั่น เอาในเอา
ใส่
ฮันเดทางหลังลุงเจ้านั่นน่ะ
มีแก้มดากนะเออ เอ้ยอีแม่มา
ไปไหนแล้ว
ยังว่าให้อีแม่ให้เอาเงินมาเอาอีแม่นำ
เออปลาข้อมีตัวหนึงมันตัวห้ามนะครับ เอาเงินไปก่อน
พอน้องแทนหะนะดำเท่าไรแห่งกา ปลากระตุนกระโต
ยันเสือถือขี้ต้ม
โอ้
พูดแรกจังนะ
ยานเสือถือขี้ตม
เออไปไปไป แทน น้ำให้เอาไปกินแน่
ปลาคอตัวนี้
ขณะพ่อน้องแทนนี่ก็ไปขุดกบก็ดับทงได้ ลงทงได้ดับทงนั่นขณะเอาป่ากะ ลงน้องได้ก็ดับน้องนั่นนะ
แต่เขาคือไปเก็บ
ปลาข้อนะอันนั้นไม่เฮ้ย
ไปทางไหน มันบ่เข้ากับกู
เอามันเบิด
เก็บเละบาดนี้นะ กุ้งนะ
มีแต่ตัวใหญ่ๆ อืม
ตัวกุ้งหั่นนะ
แม่น้องแทนน่ะอยากลงไปหากแต่ว่า ขี้เหาะลงไปล่างพี่น้องเอ้ย เพราะว่าห้วยมันอยู่ไกล ขี้ตมแบบนี้นะ ให้ผู้ชายลุยโลด เก็บใส่ถุคู่แล้วนะ เอาอีก ตัวใหญ่มันนะ มีแต่ขี้ตม อย่างง่ายง่องแล้วนะในนี่นะ ก้อย บ่ได้เปิด ห้องก็สิเปิดนี่ <laughs> พอน้องแทนว่า ผู้ใดอยากกินก้อยกุ้งแล้วมุดจอมาว่าซะ
บ่ต้องมุดมาโลด
มาโลดว่าซะ
มุดมาสิได้กินติ
ได้กินแล้วเนาะ
สิส่งทางสายไฟให้ดอกพี่น้องเอ้ย คันเคอรี่ก็เขาปิดด่านเลย ต้องเอาสายไฟโลด มันจัง มันข้ามแม่น้ำคลองอยู่แล้วเนาะบัดนี้ ข้ามมาเลยเนาะ
มาแบบนี้กูก็เอามาสิ
ขับรถมาโลด
อย่าเฮ็ดอันนั้นติเฮ้ย มันสิผงใส่กัน
ปลาข่อพี่
มา
จับโซ่ด้วยปลาข่อนะ โอ้ย ล้างหน้าล้างในนี่ก็ฮอดบ่เห็นโตปลา
นี่นี่นี่ ปลาเข็ง ปลาเข็ง ตัวนี้นี่ นี่ตัวใหญ่กว่า
ขนาดแค่จะจับนะ บ่แม่นบ่สะเฮยปานน่ะ
ปลาข่อ
ตัวบ่ใหญ่พี่เนาะ
ตัวบ่ใหญ่ปานใด ต้มป่นเนาะ หรือต้มยำปลาข่อ
ใส่ดินแบบๆ ลงในนี้นะ
อีหยังสะอันทีเดียวสามตัวนะ ปลาเข็ง พ่อประคำน่ะ ลุยเรียรอพ่อประคำนี่นะ โอ้ย บ่เกรงใจผู้ซักเสื้อผ้าเลย
ทางเข้าลงไปเบิดเลย ยังได้นี่แม่ ได้มาเก็บปลาเพิ่นมาจากกุดกบ ไปเลือกกุ้งไปแม่
มันได้ลูกบ่แม่ ได้จักโตแล้ว ตอนนี้มันได้จักโตแล้วแม่
แม่เดียวได้สองโต
อีโตมันฮ้องนะ
แค่มันกระลิงหั่นแหละ
ได้แหละ
ตัวดำน่ะบ่เห็นจักไปไส
ได้แล้ว เมือก็ได้เห็นแบ้อีกแล้ว เมือ อายุ ใส่ พี่น้อง ทั้งกุ้ง ทั้งกุ้ง ทั้งปลาเข็ง อยู่นำกันเลย แซ่บแท้มื้อนี้นะ พ่อน้องแทนซาน้องใหญ่เลย แม่น้องแทนก็สิได้ลาแล้วเนาะพี่น้อง กุ้งก็ได้หลายพี่น้องเอ้ย
เอาไปนำ
เอาไปนำแล้ว เอาไปไว้ เอาไปเฮ็ดกิน อันนี้นะ คือยังบ่ทันได้ล้างพี่น้องเอ้ย แล้วได้กาแม่น้องแทนก็สิได้ลาคลิปเพียงเท่านี้แหละเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะ สบายดี อย่าลืมช่องน้องเอิญนำเนาะพี่น้อง
ลืมติดตามช่องน้องเอิญเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเอิญให้แหน่เด้อ ป้าลุง สบายดี